สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ คลิปนี้จะยาวนิดนึงแต่ว่าจะ ให้เห็นขั้นตอนการข้ามด่านแดนสวรรค์ไปลาวบ่าวนะครับ ก็คือข้ามแดนจากลาวไปเวียดนามนะครับ ก็คือข้ามตรงสวรรณเขตนะครับ เพื่อไปเที่ยวเวียดนามภาคกลาง ไปเว้ไปดานังนะครับ ก็จะอธิบายอย่างละเอียด เพราะว่าตอนนี้เราตื่นมาตอนเช้านะครับ เพราะว่ารถมันจอดรอตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่ตีสองรอเพื่อจะข้ามไปถ้านั่งรถเที่ยวกลางคืนมาเนี่ยจะต้องรออ่าจนด่านเปิดหกโมงเช้านะครับ แล้วเนี่ยผมก็ข้ามไปนะ จากตรงนี้เนี่ยต้องเดินไปไกลพอสมควรกว่าจะถึงตัวด่านลาว
ตอนนี้กำลังเดินไปปั๊มพาสปอร์ต
นะครับก็ จะจ้างมอเตอร์ไซค์ก็ได้ หรือจะมีบริการอย่างอื่นก็ได้ครับ แต่ว่าผมใช้เลือกวิธีเดินไป นะแล้วก็ ตรงด้านเดี๋ยวจะให้เห็นว่าจากข้ามลาวไปแล้วไปเวียดนามยังไง มันจะมีช่วงต่อระหว่างลาวระหว่างเวียดนามนะครับแล้วช่วงเดินออกมาจากด่านของเวียดนาม คือรถของเราที่นั่งไปเนี่ยรถเขาจะไปรับเราอีกทีที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเขาก็จะข้ามแดนเหมือนกันเราไป แต่เราถือพาสปอร์ตแล้วเราก็ ข้ามไปขนของของเราไป แล้วรถจะไปรอรับอีกปากทางหลังจากที่เรา ออกไปจากด่าน เวียดนามเสร็จสิ้นขั้นตอนของตรงทางเวียดนามเรียบร้อยแล้วครับ
ถึงแล้วครับด่านลาว ตรงนี้จะประทับตาออก เราต้องเดินอีกไกลพอสมควรกว่าจะถึงด่านเวียด ครับเรายังอยู่ที่ด่าน ด่านแดนสวรรค์นะครับ ข้างหน้าที่เห็นซุ้มประตูจะเป็นทางออกนะครับ เราออกไปก็จะ ดีครับที่เห็นตรงหน้าเนี่ยคือประตูสุดเขตแดนลาวนะครับ ส่วนที่ซุ้มประตูไกลๆออกไปหน้าตาแปลกๆจะเป็นทางเข้าด่านลาวบ่าว ของฝั่งเวียดนามนะครับ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางหมายเลขเก้า ไปสู่เมืองห้า ไปเว้นะครับแล้วก็ดานัง แพนกลับมาด้านหลังคือด่าน ตรวจคนเข้าเมืองลาวนะครับ ที่เห็นคนอยู่นี้ก็คือ กำลังรอปั๊มประทับตาพาสปอร์ตตอนเช้านะครับ ต้องเจ็ดโมงเจ้าหน้าที่เขาถึงจะ ส่วนรถโดยสารรถประจำทางจอดรอคิวกันอยู่อีกด้านหนึ่ง ข้างหน้าดูเหมือนจะมีฝนตกนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วแต่เมฆยังเยอะอยู่ มีป้ายอยู่หน้าด่านอันหนึ่งนะครับ ร้านอาหารลาวไทยเวียดนะครับ ยาห่าง ภาษาเวียดจะเรียกว่า ยาห่าง ลาวไทยเวียด ครับ นี่กำลังเดินนะครับ ที่เห็นเป็นรถนอนดา เวียงจันทน์ดานังนะครับเวียงจันทน์ดานัง คันที่จอดเมื่อคืนนะ อันนี้จะเป็นประตูฝั่งลาว ตอนนี้ด่านเริ่มเปิดเต็มที่แล้วนะครับ จะมีรถทั้งสองฝั่งวิ่งผ่าน เรากำลังจะเข้าประตูฝั่งลาว นี่เอาของเข้าไปขายฝั่งลาวนะครับ คนเวียด เป็นรถมอเตอร์ไซค์เล่ ที่เห็นจะเป็นการ แลกเงินนะครับ สังเกตเกิด คนที่รับแลกเงินจะใส่หมวกนะครับ แล้วก็ถือกระเป๋าใบหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ชายแดนลาวเวียด แต่ตรงนี้เนี่ยด้านนี้จะมีภูเขาเด่นอยู่ลูกหนึ่งนะครับ ข้างหน้าเป็นด่านเวียดนาม ตรงกั้นแดนคือ ห้วยสะเอิดนะครับ ห้วยสะเอิดจะเป็นด่านกั้นแดน ช่วงนี้ช่วงมาจากลาวเนี่ย อ่าเราจะไม่ค่อยเห็นเราจะไม่ค่อยเห็น ช่วงมาจากลาวเราจะไม่ค่อยเห็นภูเขาเท่าไหร่แต่ผ่านเวียดเข้าไปเนี่ยจะเห็นภูเขาค่อนข้างเยอะ เข้าใจว่าซุ้มประตูนี่เนี่ยจะเป็น อ่ารูปร่างเหมือนกองมโหระทึกนะฮะกองกองของ ทองแดงสมัยก่อนที่ถูกขุดค้นพบใน บริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด ถ้าจำไม่ผิดภาษาเขาจะเรียกว่า วัฒนธรรมดองซอนนะฮะ มีถิ่นอยู่ในเวียดนาม ก็เลยมาทำเป็นรูปกองมโหระทึก รถบรรทุกขนหินนะ ครับตอนนี้เราผ่านแดนมาแล้วนะครับผ่านด่านลาวบ่าวนะครับ นี่ยังเช้าอยู่เมฆครึ้ม ตรงนี้น่าจะเป็นศูนย์การค้าที่กำลังสร้างนะครับวงเวียน แล้วก็มีรถจอดรออยู่ทั่วบริเวณ ช่วงนี้กำลังรอเพื่อนร่วมทางอยู่นะครับ ส่วนรถที่ข้ามมายังไม่เห็นนะครับ Ông đi đâu? Đi đâu?
Việt Nam.
Đi Việt Nam. À.
Đà Nẵng.
Đà Nẵng. Ừ. ตรงนี้จะเป็นห้างนะครับ ห้างเล็กๆนะครับแล้วก็ แนวภูเขานะครับ สันเขาตรงนี้เนี่ยจะเป็นเขตกั้นแดนระหว่างเวียดกับลาว ข้างหน้านี้จะเป็นรถบรรทุกแล้วก็ นะครับเดี๋ยวเราจะรอรถตรงแถวนี้ครับ